เก๋ไก๋ยอมรับค่ะว่าเลิกคุยกันกับแน็กชาลีก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะ ออกมายอมรับว่าแน็กชาลีก็ตามจีบเก๋ไก๋สไลเดอร์จริงๆนะคะ หลังจากที่เลิกลากับแฟนหนุ่มไป แต่ล่าสุดเหมือนว่ามีข่าวมาว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์ก็ออกมายอมรับตรงๆว่าเลิกคุยกันไปแล้วนะ กับทางด้านแน็กได้เปิดใจสัมภาษณ์ถึงหนุ่มที่เข้ามาใหม่หลังจากโสดว่ากลายเป็นสาวเนื้อหอม ตอนนี้ก็มีคุยบ้างไม่คุยบ้าง ถามว่าทำไมคุยบ้างไม่คุยบ้าง คือบางวันก็คุยรู้เรื่อง บางวันก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง ช่วงที่โสดคือ เวลาถ้าเราคุยกับใครเนี่ยก็จะคุยแค่คนเดียวนะ ส่วนกับแน็กชาลีนั้นเก๋ไก๋เผยว่าถ้าต่อไปจะเจออะไรไหม ถามว่าปฏิเสธเขาไปไหมคืออย่างที่บอกเขาว่าก็มีคุยบ้าง ไม่คุยบ้าง เพราะบางวันก็คุยรู้เรื่อง บางวันก็คุยไม่รู้เรื่อง แต่คิดว่าเป็นทั้งคู่นะ บางวันตนพูดรู้เรื่อง บางวันตนก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน คนจะคุยกับเราได้ เขาก็ต้องทนเราได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะที่ทางด้านของเก๋ไก๋ออกมาเปิดเผยค่ะ